งานโชห่วย GO PLUS งานนี้มีส่วนช่วยร้านโชห่วยในหลายด้าน เช่น เพิ่มความรู้และเพิ่มทักษะในการบริหารจัดการร้าน
แคมเปญนี้ก็มีหลายองค์ประกอบที่ทำให้ร้านค้าโชห่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบาสเกตเรื่องของโปรโมชั่นที่มีนะครับ
งานโชห่วยไม่ใช่แค่ช่วยร้านค้าอย่างเดียวนะครับ แต่มันช่วยชุมชนด้วย ช่วยผู้บริโภคให้เข้าถึงสินค้าที่ดีราคายุติธรรม และมีทางเลือกหลากหลายมากขึ้นนะครับ
ธนทิพย์เองปีนี้เราก็จะมีบูธกิจกรรมดีๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ต้นทุนที่ต่ำและสร้างกำไรให้กับร้านค้าให้ยั่งยืน
จากแคมเปญโชห่วย GO PLUS จะสามารถติดอาวุธให้กับร้านค้าโชห่วย เพื่อเป็นการต่อยอดลดต้นทุนสร้างกำไรได้อย่างยั่งยืน
เป็นงานที่ช่วยคืนกำไรนะคะให้กับทางโชห่วยเพื่อต่อยอดธุรกิจในการสร้างผลกำไรให้กับธุรกิจของตัวเองด้วยความยั่งยืน
งานนี้ไม่เป็นเพียงเวทีที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับผู้ค้ารายย่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และแบ่งปันเติบโตร่วมกันอย่างแท้จริง
เป็นโอกาสที่ดีของเราที่จะขยาย penetration และก็ distribution ของเรานะครับไปให้ผู้บริโภคได้จับจ่ายใช้สอย แล้วก็ยังสามารถมีประสบการณ์ที่ดีกับแบรนด์ของเรา
เราได้รู้สึกว่าแบรนด์ไม่ได้อยู่ไกลจากเขา เราได้จับมือกันอย่างแท้จริง ไม่ใช่ในฐานะผู้ค้า ผู้ซื้อหรือผู้ขาย แต่เป็นฐานะ partner และที่สำคัญเรายังได้ใจของร้านค้าไปมากกว่ายอดขาย
วัตถุประสงค์ของงานนี้ก็จะสอดคล้องกับนโยบายของเรา ที่จะเพิ่มศักยภาพของร้านโชห่วยให้เติบโตอย่างยั่งยืน อีกทั้งเราเชื่อมั่นว่าทางทีมงาน GO WHOLESALE มากด้วยประสบการณ์จะสามารถที่จะพัฒนาโชห่วยให้ยั่งยืนต่อไปได้
จากผลิตภัณฑ์และคุณภาพของสินค้า ในแง่ของการขายง่าย ขายไว จะช่วยติดอาวุธทางผู้ค้าของทาง GO WHOLESALE เช่นเดียวกัน เพื่อเป็นการต่อยอดอย่างยั่งยืน
เรามีความยินดีที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะคะ อยากให้ทาง GO WHOLESALE ค่ะ มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เพื่อโชห่วยอย่างแท้จริงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ก็เนี่ยแหละ <laughs> ดีใจอ่ะคือว่ามันได้ของลดราคาลงนะมีคูปองมีอะไรก็เอาไปช่วยนิดกระเตื้องนิดหนึ่ง ว่าตอนนี้ข้าวของมันแพง ก็เลยถ้าอะไรของถูกเราไปขายก็ราคาเดิม ลูกค้ามันก็จะเข้ามาที่ร้านเรา
ก็ชอบทุกทุกอันนะคะ คือราคาลดลงซื้อถึงราคานี้แล้วก็ได้ได้คูปองลดไปอีกอะไรแบบนี้ถ้าเป็นตัวที่เราขายอยู่นะคะ แล้วเราซื้อเพิ่มเนี่ยต้นทุนมันก็ต่ำลงกำไรมันก็เพิ่มขึ้นพี่ก็ชอบตรงนี้แหละ
คือของมันก็จะถูกลงกว่าปกติทำให้ได้กำไรมากขึ้น แล้วก็ระหว่างทางผมพอดีพาลูกมาด้วยก็ได้ขนมได้อะไรกลับไปเต็มเลยฮะก็โอเคกับงานครับ
ดีค่ะ มีของลดราคาเยอะเลยค่ะ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มกำไรค่ะลูก
ก็ดีค่ะเวลาซื้อของมันมีคูปองใช่ไหมคะก็ได้ส่วนลดแล้วก็ต้นทุนก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วของเลือกก็ตัวเลือกก็เยอะด้วยค่ะ